คุณผู้ชมครับทำเอาหลายคนจับตามองไม่น้อยครับหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าอดีตดารารุ่นใหญ่อย่างสาวปูมัณฑนาหิมะทองคำหย่าร้างกับสามีหาญหิมะทองคำขณะเจ้าตัวก็มีความเคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียโพสต์เดือดอยู่เป็นระยะระยะครับก่อนที่สาวปูเธอจะออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจกับรายการคนเคาะข่าว Special ยืนยันว่าเธอได้หย่าร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังคงใช้นามสกุลเดิมตามที่สามีให้ใช้ โดยปูมัณฑนาไปนั่งพูดคุยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาโดยช่วงหนึ่งครับพิธีกรได้ถามถึงประเด็นข่าวลือเรื่องของการหย่าร้างกันระหว่างปูและหานว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่โดยสาวปูมัณฑนาก็ยอมรับตรงๆเป็นครั้งแรกว่าเป็นเรื่องจริงเหตุเกิดจากตัวพิธีกรเลยเขาสนิทกับพี่ชายสามีพยายามโทรไปปั่นว่าปูเป็นคนทำให้ครอบครัวสามีเสื่อมเสียชื่อเสียงทั้งที่ปูกับสามีเราก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันก็ได้รับผลกระทบในด้านธุรกิจของครอบครัวสามีปูอยู่กับครอบครัวสามีปกติก็ไม่ได้ใช้เงินของครอบครัวเขาเป็นสามีที่ดูแลปูตามหน้าที่เราก็มีงานเป็นของตัวเองใช้เงินที่เราทำมาหาได้ของเราไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวสามีเลยแต่เขาพยายามปั่นข่าวว่าปูไปสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวสามีพอมันเกิดเรื่องมันก็กระทบจริงๆด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่มีหลานๆมีสมาชิกในครอบครัวหลายคนแต่ถึงหย่าร้างกันไปก็ยังคงใช้นามสกุลหิมะทองคำอยู่ทางสามียังคงให้ใช้นามสกุลเดิมนอกจากนั้นครับปูมัณฑนายังได้มีการชี้แจงสาเหตุที่โพสต์ตอบโต้กับเพจดังว่าเขาปล่อยข่าวเรื่องปูในหย่าสามีซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครรู้จะเป็นคนในครอบครัวที่รู้แล้วเขาก็ให้ทนายหิวแสงไปคัดทะเบียนราษฎร์ของปูเพื่อที่จะฟ้องหมิ่นประมาทปูพอไปค้นก็รู้ว่าปูเปลี่ยนมาใช้คำนำหน้าเป็นนางสาวเพราะก่อนหน้านี้ใช้คำนำหน้าว่านางซึ่งวันที่หย่ากันก็ขอกับสามีว่าจะขอกลับมาใช้นางสาวตอนนั้นสามีก็บอกว่าหย่ากันแล้วแต่ยังให้ใช้นามสกุลของเขาอยู่พอทนายฝั่งคู่กรณีไปคัดทะเบียนราษฎร์เขาก็เลยรู้ก็เอามาประจานว่าปูหย่าแล้วสาวปูบอกนะครับว่าช่วงปีที่แล้วเธอนั้นเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆจริงๆแล้วเธอไม่ได้เป็นคนที่สู้คนแต่พอมาปีนี้เขารังแกปูไม่เลิกรังแกปูไม่พอรังแกลูกๆปูครอบครัวปูสามีปูได้รับผลกระทบไปด้วยซึ่งปูไม่ทนแล้วปูก็ต้องสู้เลยก็ตอบโต้ไปแบบนั้น ขณะที่ล่าสุดครับปูมัณฑนาก็ยังคงเดือดต่อเนื่องครับเธอออกมาอัปเดตว่าวันนี้ได้รับหมายจากนายกรรชัยหรือว่าภูดิตกำเนิดพลอยและนายมนชัยจงไกรรัตนกุลแก้วแล้วนะอย่ารีบไปชิงถอนฟ้องเหมือนน้องเบียร์เดอะไวท์อีกล่ะสู้กันไปยาวๆถ้าศาลท่านยกฟ้องสักกรรมดิฉันฟ้องกลับแน่นอนแล้วมารอดูกันว่ากรรมใครมันจะหนักกว่ากัน ขณะที่ต่อมาครับเธอยังออกมาโพสต์อีกนะครับว่าจากทนายปลายแถวโนบอดี้แต่อยากถีบตัวเองให้เด่นให้ปังถึงขนาดออกรับแทนพ่อมันตลอดก็นับถือในความพยายามนะคะไม่เก่งก็เหนื่อยหน่อยสู้ๆค่ะระวังหน้าแหกเหมือนคดีที่แล้วที่ศาลยกคำร้องวายแฮชแท็กทนายปลายแถวแฮชแท็กทนายรับงานประกันแฮชแท็กทนายงานเหมาหลังจากนั้นครับสาวปูเธอก็ยังออกมาโพสต์อีกนะครับว่าทนายปลายแถวแน่ใจว่าเป็นสุนัขรับใช้ที่ซื่อสัตย์ต่อพ่อของมันตลอดรอดฝั่งนะคะเคสตัวอย่างก็มีเห็นบ่อยๆพลาดมามันถีบหัวส่งทุกรายแล้วก็ปั้นตัวอื่นมาต่อแฮชแท็กวงจรอุบาทแฮชแท็กทนายรับงานประกันเหมาชุดขณะที่ทางด้านของทนายอนันตรักษ์เพชรหินครับก็เรียกว่าเป็นทนายของฝั่งของสาวปูเนี่ยก็ออกมาโพสต์นะครับว่าหลังรับหมายศาลปูมัณฑนาให้ทนายรักฟาดกลับทันทีฟาดใครไม่รู้นะซึ่งก็มีสาวปูมัณฑนามาคอมเมนต์อยู่ใต้โพสต์นี้โดยบอกว่าจัดหนักมันครับน้องชาย เอาเป็นว่าติดตามกันต่อไปแบบยาวๆแล้วกันครับสำหรับเรื่องนี้ว่ามันจะจบลงอย่างไรดราม่านี้จะยาวนานแค่ไหนเพราะแอบเห็นเหมือนกันนะครับว่าทนายตุ๋ยทนายความของพี่หนุ่มกรรชัยก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าอาจจะมีเรื่องดีๆรอเราอยู่สิ้นปีก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเป็นบ้านะแฮชแท็กหมายศาลขณะเดียวกันนะครับทนายตุ๋ยยังบอกด้วยนะครับว่าแฮชแท็กน่าสงสารแฮชแท็กอย่าร้องนะแฮชแท็กเตรียมให้พร้อมแฮชแท็กใครๆก็ไม่รักแฮชแท็กทำได้แค่นี้ส่วนเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามกันครับ